สสเต้มงคลกิตติ์ค่ะโพสต์ถึงคดีแตงโมล่าสุดนะคะหลังจากที่พาคุณแม่ภนิดาเนี่ยไปทานอาหารมื้อค่ำค่ะงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ใจคนตามคดีอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าขอย้อนไปสักนิดนึงนะคะจากกรณีที่คุณเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ค่ะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะคะก็ออกมาแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยทางทีมกฎหมายของพรรคจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลคดีแตงโมแทนทนายเดชาหลังจากที่คุณแม่เนี่ยเขาโอเคละเขาเชื่อว่าคดีของลูกสาวเนี่ยเป็นการฆาตกรรมนะคะในส่วนของคุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็ได้มีการแถลงพร้อมกับคุณแม่แตงโมแล้วก็ชี้แจงถึงเรื่องประเด็นของบังแจ็คว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งวันที่2มิถุนาที่สอท.ทีเดียวแต่ว่าการที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยแม่ส่งไปทำไมหลายๆคนก็รู้สึกไม่โอเคนะคะเขาบอกว่าการที่แม่ส่งมือถือให้ก็เป็นเพราะว่าแม่เนี่ยต้องการจะให้กู้ภาพซึ่งมีประมาณสัก 40,000 กว่าภาพแต่ว่าด้วยความที่ คุณอัจฉริยะเองเขาก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะแต่ว่าจุดประสงค์ของคุณแม่เนี่ยต้องการประสานบังแจ็คเขาบอกว่าอยากจะให้บังแจ็คเนี่ยเขาช่วยกู้ข้อมูลแต่ตอนนี้เราก็ประสานไปขอโทรศัพท์จากที่บังแจ็คแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบังแจ็คเนี่ยจะคืนหรือเปล่านะคะในส่วนของเรื่องที่หลายๆคนกังวลว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยจะมีการแบล็กเมย์หรือเปล่านะคะเพราะทั้งโรงทั้งรูปทั้งคลิปอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะทำยังไงอัจฉริยะเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าจะไม่มีรูปลักษณะดังกล่าวออกมาแน่นอนหลักฐานที่บังแจ็คมีเนี่ยคือยืนยันนะคะว่าคุณแม่แตงโมเห็นหมดแล้วแหละเพียงแค่ว่า คุณแม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะนำไปปรึกษาใครเท่านั้นเองก็เลยต้องมีการจัดตั้งทีมทนายขึ้นมาใหม่นะคะรวมทั้งที่ปรึกษาเนี่ยมาดูแลในคดีของแตงโมนั่นเองค่ะจนล่าสุดนะคะช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ค่ะสสเต้มงคลกิตติ์เนี่ยก็เลยได้มีการโพสต์ภาพเป็นภาพบรรยากาศการรับประทานอาหารมื้อค่ำกับคุณแม่ภนิดาอีกครั้งหนึ่งค่ะผ่านทางเพจ Facebook มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะคะพร้อมกับมีการระบุนะคะว่าเห็นว่าลุงตู่เนี่ยเร่ง DSI ให้เป็นคดีพิเศษค่ะแล้วก็ดีใจ #สสเต้007 แอนพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐแอนแม่แตงโมก็เรียกได้ว่าดีเลยนะคะถ้าลุงตู่เนี่ยเร่ง DSI ให้แบบว่าเอ้ยรับเป็นคดีพิเศษแล้วถ้ามันสำเร็จขึ้นมาจริงๆคุณผู้ชมคะมีเฮกันอย่างแน่นอนค่ะและนี่คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม